อยากไปดูมั่งเนี่ยอยากจะสู้ผู้ฟรีๆไหนลองกดดู มาผมตั้งธงกันนะ
ตั้งเลยตรงตั้งตั้งเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันมีช้านิด้นึงนี่หว่า
โอ โอ้โหยิงยิงอีกแล้ว
เข้ามาเลยโพกเข้าไปเลย
เข้าเหี้ยอะไรสตันอยู่เนี่ย
<laughs> เข้าไปจ้ะ
มึงบ้าหรือเปล่าเออ
อย่าเข้าแบบนั้นดิ
เออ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 อะไรแซม
เออไอ้แม่แรงเออ
ดีดกูอีกแล้ว
สู้ได้โพกสู้ได้โอ้โหโดนถีบ
สู้เหี้ยอะไร
โอ้
แดกดินอยู่เนี่ย
โอ้โหโดนถีบ
แดกดินอยู่นี่ตัวตัว ตัวตัวยืนงงอยู่นี่ ไป
เออสู้ได้สู้ได้เออเออ
เออ เออ กด
เฮ้ยเดี๋ยวไปดู
บล็อก
เอาอย่าบล็อกพร้อมกันดิสู้ดิ
<laughs>
เออ
เอาแล้ว
เอออย่างนั้นแหละพงแรงอยู่เออแรงอยู่เออสู้ไปสู้ไป
เดี๋ยววะ แรงเหี้ยอะไร
เดี๋ยวไปดู
เออนั่นแหละแรงอยู่เออมึงจับลอยเออเออเอออย่างนั้นแหละเออเออเออ
เออก้าวกระบี่เออเออเออก้าวกระบี่ดีได้ มึงก็มึงก็เชียร์เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยยิง
อย่างนั้นแหละเออเอาดิเอาดิ
ไม่ใช่
เอาดิเอออย่างนั้นแหละเออ เออเออไอ้กูบอกแล้วเห็นไหมเถียนซาสู้ได้
แซมบอกควยอะไรเนี่ย กู เก้าหยินเป็นเกมที่โคตรกากคือมึงยืนมึงยืนจ้องหน้ากันอะเราไม่ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็มึงกดทำไมอ่ะมึงกดบล็อกพร้อมกันทำไมเนาะ
กูก็งงว่าคุณแซมก็ไม่กดกูก็ไม่กด กูเพิ่งรู้ว่ากูต้องกดเว้ยเกมอย่างกาก เหี้ยอะไรเนี่ย แซมอย่า
เฮ้ยโหดอยู่บอกแล้ว skill เถียนซามันโหดเว้ย
คุณแซมอย่าออมมือเว้ยคุณแซมออมมือไม่กูรู้คุณแซมออมมือเว้ยกูรู้จริงๆคุณแซมไม่ได้กด
เออ เออ
ใช่ไหม คุณแซมออมมือเว้ย กูรู้คุณแซมกดเร็วกว่านี้
เออ
เขาบอกจ้องหน้ากันนะ
เออ
<laughs>
สู้ได้สู้ได้เออสู้ได้
เออสู้ได้ไม่คุณแซมออมมือเมื่อกี้กูเห็นเลย
เอาเลยเอาเลย
เอออุ้ยอันนี้เอ้ย
เออตระกูลมูยงก็มาสู้ได้โอ้เอออย่างนั้นแหละตีตีเออ
รับมือก่อน เออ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  เออโดนดีด
เอาดูจับเนี่ย
โดนโดนเออเออ
เออนั่นไงเอาดิ
เอ้ย
เอาดิเออลำไปลำไปเออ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 
โมยกเออ ก้าววัง ก้าววังเออตีกาอากาศ เหมือนมึง
วิแล
แรงแรงเอาจ้องหน้ากันอีกแล้วเยอะ
ก็ ไม่ตาย
เอาดิโอ้เอา
เอ้ยสวยแล้ว
เอาเอาเอา
เอ้ยกระเด็นแต่บอกกูตัดการก่อนตาย
เอา เอาไอ้เอาคิมคิม
ตาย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 
คิมหำเล็กเอา
ตายตาย ตายโอ้ยแรงแรงไอ้สัส
เฮ้ยไม่พอมึงสู้ได้เว้ยมึงสู้ได้มึงสู้ได้
ใช่ใช่ สู้ได้แต่ว่าต้องกดดีๆเว้ย พลาดพลาด
skill เถียนซ้ายมันแรงเยอะ
คุณแซมปานอะไรนี่
ปาดธนพรกู
ฟังนะ
<laughs> ไม่ไม่คุณแซมปานอะไร
ยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
อ๋อใกล้กันใช่ว่าแล้ว
เออสู้ได้เออ
โคตรโหด
ฟังเนาะ
เออ มึงต้องให้กูแซมลอยให้ได้อะ
เออ มาแล้วเว้ย
ผ่านห้าร้อยก็มาวะ
อืม
อ้าวอ้าว
อืมมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงตีโอ้ยโอ้ย
โอ้ โห
อืม
เออเฮ้ยเขาเริ่มไอ้นั่นกันแล้วจ้องหน้าน้อยลง
โอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป้าแตกจับอืมเป้าแตกจับ
โอ้
ตาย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 กูนอนแล้ว
เออ ยังมึงตื่นดิ
ทะลุบล็อกไป
เพื่อนบล็อกไอ้ตีกาดดิตีกาดดิ
แม่คุณแซมมึงไปบอกคุณแซมทำเพี้ยอะไรกูจะบล็อก <laughs> มึงคนภาคห้ามบอกเว้ยเฮี้ย
หรอ
ไอเด็กเฮี้ย
เฮ้ยมึงสู้ได้อยู่เห็นไหมเออ โอ้โหคิม
คุณแซมดีนะ คุณแซมยังไม่เจอท่าทะลุไม้นี้ <laughs> เมื่อกี้ติดแล้วแต่ว่ายังไม่ทะลุถ้าทะลุนี้จะโคตรพีคบอกเลยโคตรพีค
เออ
คุณแซมออมมือให้อีกแล้วว่ะคุณแซมต้องเล่นจริงจังแล้วเนี่ย
เออ มึงลอง skill set สีฟ้าดิมันเอาไว้โจมตีระยะไกลอ่ะไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้
เออเดี๋ยวลอง เปลี่ยนเซตแบบ
เออ เออมึงลองสีฟ้าดูดิ
อันนี้อีกเซตหนึ่งเซตนี้กดอันนี้กดนี้ไม่ถูกกูไม่รู้เล่นปานอะไรแบบที่มันต้องกด buff ของเทียนซานเนี่ยเนี่ย
เอาลองดูลองดูลองลองมั่วดูลองมั่วดู
ใช่ ใช่
เออ
หายเขาหายไปเขาหาย
โอ้ยดูมาแล้วถ้าดูมาแล้ว
ไป
หายแล้ว
เออเออเออโอ้โห
อืม
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โห
อุ้ยเอากลับ
โอ้ย
โดนดีดโอ้ยแรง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 
โอ้ย เฮ้ยได้อยู่ผมมึงสู้ได้อยู่เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ
ได้อยู่ อุ้ย <laughs>
เฮ้ย
ได้ด้วย
เวทีอยู่ข้างบนมึงจะลงไปข้างล่าง
คุณแซมทะลุทะลุแบบ อะไรเนี่ย คุณแซมบอกกูโดนอีกแล้ว โดนดีด ทะลุแบบ
ส่งเวทีตายผู้ต่อสู้คือคิมหำใหญ่ครับ
คุณแซมทะลุแบบเว้ยโคตรฮา
お前はもう死んでいる。何？何？
กูก็งงว่าไอ้กูจะต่อคอมโบคุณแซมไปไหนวะแม่งทะลุทะลุกองไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยว ไม่ขึ้นเอาใหม่
อันนี้มันต้องกดใหม่ไหมธงมันหายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่กดไปกดไป
โคตรหา
ออกอาณาเขตออกอาณาเขตไง เอ้ย
ไม่เว้ยคุณแซมโดนตีทะลุออกไปเลย
นี่ ขอเชิญ
ก็ไม่
อันนี้เซตสองห้าวิ
เป้าแตกลูกศิษย์วังเววังวาลีปะทะคิมหำใหญ่ลูกศิษย์หอเก้าสมบัติ
อ่าเดี๋ยวผมจะอีกเซตหนึ่ง อ่า โอ้โหแม่งยิงสตัน ไป
โอ้ย
อืมโดน stun stun <laughs>
เออไป เอาโดนสตาร์ เอาเอาจ้องหน้ากันแล้วจ้องหน้ากันแล้วจ้องหน้ากันแล้ว
ไป อืออืออือ
เออเออโอ้ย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 
อือ อุ้ย warp ข้างหลังทำไงวะ กูยังไม่รู้เลยใช่ skill ตัวเองมัน warp ข้างหลังเมื่อกี้
ทำไงวะกูจะรู้ไหม skill มึงเหี้ย
ของเทียนซาน
เออเอาเอาอยู่ในใกล้ๆ
โอ้อันนี้อันนี้เข้าไปเว้ย
เอาเอา
อันนี้
ดินะตัวซีซี
เออ
เออระหว่างลำอยู่ใกล้ๆ
โอ้
ใช่
เออใกล้ๆใกล้ๆเออโอ้โหมีบิงมีบิงมีบิงไปข้างหลังโอ้โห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 เป็นชุด
โอ้โหว้าวข้างหลัง โอ้
โอ้โห
เป็นชุด โอ้ยโอ้ย
ตาย
สวนกลับแล้ว
โดนดีดโอ้โดนทีโดนที
ตายโอ้ยโอ้ยตาย
อืมคิมคิมสู้ได้ไหมโอ้คิมพุ่งมาแล้วคิมพุ่งมาแล้วเอาคิมมึนคิมมึน
สู้ไม่ได้นะเหี้ย ไป ไปวิ่งไป วิ่งไปแบบโง่ๆเลยเอา
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป้าแตกตกไหมตกไปทีอีกแล้วกูว่าตกไปทีแล้ว
ตกเว้ย ยิงไป โอ้แต่ว่าแต่อย่าดีดกู
โอ้ยโหด โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ดีไม่ตายเว้ย
โอ้ย คิมคิมคิมเอาไงคิมเอาไง
โอ้ยดีกูบล็อกกูบล็อกดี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 
คิมคิมบล็อกก่อน
เอาแล้ว
ดี
ยืนอยู่ขอบแล้วอยู่ขอบแล้วอยู่ขอบ
โอ้ย
ไป
แล้ว
ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยล้มล้ม
ไป ไปเทซ่าไปไป
แตกไหมแตกไหม โอ้โหโอ้ยโอ้ยเกม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นชุด
เกมไหมอีกทีนึงอีกทีนึง
โดนตาย
โอ้ย
ตาย
โอ้ยคิมโดนดีแล้ว
โอ้
ไหนใจเย็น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 
คิมโดนดี
ไป
ไปไปไหนโอ้โหโอ้โหคิม
ไปไหน ไปไหน
กลางอากาศเลยกลางอากาศ
โอ้ยคิมโหดว่ะคิมโหดว่ะ
โหดเว้ยโหดโหดเทียนซานโหดเฮ้ยคุณแซมอย่าออมมือคุณแซมบอก ไปไปไหน แซมอย่าออมมือคุณแซม
何？
แซมบอกว่าครวยครวย เทียนซานบอกครวย
เทียนสามันโกงไม่กูบอกแล้ว
ได้อยู่นะ ไม่หรอกกูกูรู้วิชากระโดดพุ่งไปแล้วเว้ย
โอ้ย
เออเอาเพิ่งรู้เพิ่งรู้
ใช่ โอ้ยแม่งตัดไก่แล้วตายตาย
เพิ่งรู้
อืมชุดใหญ่
อืม
โอ้ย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 
เอา
นี่สู้ไม่ได้ใจเย็นๆก่อน
โอ้ย เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเออเอออืม
เฮ้ยเฮ้ย
หลบก่อนคุณหลบก่อนเขาสู้กันหลบก่อนโอ้ยโอ้โหล้มล้มล้มโอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยแรงนะเนี่ย
ซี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 เข้าใกล้ๆหน่อยเออเออโอ้ย โอ้โอ้ยโดนไปชุด โอ้โหพี่คิมสำนักเทียซานโอ้โห
บล็อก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  บล็อก
เอาบล็อกจ้องหน้ากันอีกแล้วจ้องหน้ากันอีกแล้ว
มองหน้ากันอีกแล้วไอ้เหี้ยมองหน้ากัน เอาแล้ว
โอ้ยดูดูลีลาหมุนลีลาหมุนโอ้ยโอ้ยเข้ากระบี่เดียวดายเข้ามาโอ้ย โอ้โอ้ยโหดโหด
โอ้มองไม่ทันมองไม่ทัน
โอ้ยโอ้โอ้บล็อกอยู่บล็อกอยู่
โอ้ย
อันนี้บล็อก
โอ้ย
ไม่ทันเลย
ทัน อันนี้บล็อกทัน
โอ้ย เอาบล็อก
ไม่นี่กู
เอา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 เออใครวะ
บล็อกหายเหี้ยอะไร
ใครชนะวะ
ไม่รู้คือประมาณรู้สึกว่าแอนิเมชันมันเหมือนต้องรอเพื่อนจบแล้วเราถึงจะต่อไปอ่ะคือประมาณว่ามันมันมันคล้องจองกันอ่ะ
เพื่อนติดซีซีอยู่ไงเออ
ใช่ เกมนี้มันไม่สามารถ
โอ้ยสูสีสูสีสูสี
มันมี skill แบบขัด ขัดแอนิเมชันไหมแบบ ตัดแอนิเมชันเพื่อนนะ
ใช้ได้ใช้ได้ อืม ใช้ได้ใช้ได้ใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้
พี่นนท์ไม่ไม่มานั่งดูพูดหา
เดี๋ยวผมใช้ skill นี้ซึมแซมหัวแป๊บหนึ่งผมขอใช้ท่าหมัด
เอ้ยเอามีว่ะหมัดตะกะแตนหมัดเสือก็มาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ย
เขาบอกว่าเทียน เออเดี๋ยวขอขอ หมัด ตะกแตนหน่อยดิ
เฮ้ยผมมึงจะเล่นได้แหละมึงเป็นผู้ที่ต้องถือกระบี่นะเว้ย
เออ
นั่นดิ
何？
โอ้
ขอดูหมัดของเทียนซานมันคืออะไรอ่ะหมัดนกกระเรียงใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันผสมผสานอีกกะเลียงเสือกระตะกะแตนแม่ที่เห็น
แป๊บหนึ่ง
ไอ้นกกระจอกเทศ
หมัดนกกระจอกเทศ โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
แป๊บนึงไอสัตว์ยังไม่สู้
อันนี้กองเชียร์เว้ยกองเชียร์
แม่กู
เฮ้ย
พี่พี่โด่งไป
ขอเรียง skill แป๊บนึงอันนี้เอาตรงๆนะกูยังไม่
พี่โด่งไปตั้งหน้า
ยังไม่เรียง skill เลย
เฮ้ย
กระบวนท่านี้เข้าใกล้ตัวเบากระบวนท่านี้เข้าใกล้ตัวเบาแสดงว่า
เอาไว้
มีกระกระบวนตัวเบาแบบได้ตลอดเลยเหรอ
เดี๋ยวนะกูแซมแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้พี่คิมเขาเรียน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
skill ก่อน
แป๊บนึงคุณแซมขอเรียง skill นะ
เชียร์เชียร์
อันนี้ไม่รู้นะ
ไอ้เชียร์เชียร์
อ่ะมา
ยืนเชียร์
เดี๋ยว
ได้วะได้วะ
ได้อะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยโอ้ย
何？
มันต้องถอดกระบี่ไหมหรือว่าไม่ต้องถอดใช้ได้เลย
ไม่ต้องถอดมึงจะถอดทำไม
เอาดู อันนี้ไม่รู้นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
กดบัฟก่อนกูไอ้สัตว์ ไป
เฮ้ย
อืมเอาโดนตบเลยมา
เอาแล้วเอา
อืม
ถึงไอ้สัตว์
แล้วเอาแล้ว
<coughs> เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหมัด
โอ้ โหโอ้
หมัดเท่ว่ะ
โดนดีดอยู่เนี่ยเท่เฮี้ยเลย โดนดีดอยู่ดิ
โอ้ย
คุณแซมดีดกูรัวๆเลยเนี่ย
โซโซ่โซโซ่ เอาเออโอ้โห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 แม่งหมัดเท่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสือมา
โอ้โหไม่ถีบด้วยเนี่ย
โอ้
เสือมา
โคตรเท่อะ
เท่นะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแม่งอย่างเท่อะ
โอ้ออร่าแสบตา
อือ โอ้โห
แสบตา
เสือโอ้โห โอ้โหนี่มันลองแต่ไทเกอร์นี่หว่าไอ้เหี้ยบอดี้ลองก็มาว่ะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่
โอ้โหโอ้โหไม่เท่ว่ะสู้กันบนระเบียงเงี้ย เอาเหี้ยคิมตก
สู้กันบนระเบียง
ไอ้เหี้ยคิมตก
มวยหยกชุนนี่ซะไม่ ไม่กูก็กูก็งงคุณแซมยืนนิ่งคุณแซมยืนกาดหรือว่าหรือว่าหรือว่ามันบั๊กวะโคตร
ไอ้เหี้ยคิมตก โอ้โหอุตส่าห์ไอ้คิมอุตส่าห์โชว์ โชว์หมัดเมาสิบแปดหมัดเมา
คุณคุณแซมยืนกาดอยู่กูก็ยืนกาดสักพักกูตกไอ้เหี้ยเกมแม่งอย่างบั๊กอ่ะ
เดี๋ยว เหมือนฉลองอ่ะวันนี้เราเก็บบัตรเนี่ยยี่สิบห้าฮิตอ่ะตึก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 จะตกเนี่ย
โหดโหดโหด skill หลากหลายจริงโหดโหด
เออโหดแบบ
นี่ขนาดกดมั่วๆนะ
เอ้ยน่าสนใจว่ะน่าสนใจ
นี่ขนาดกดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะรู้แค่ว่า
เออ
skill พุ่งอ่ะกูรู้แล้วสมมติถ้าแบบเพื่อนอยู่ไกลกดพุ่งอ่ะกูรู้
เอ้ยโหดอ่ะโหดโหดโหดไอ้เหี้ยเก่าใช่ไหม สำนักนี้ไม่เก่าอ่ะ
อย่างเนี้ยคือคือเก้าหยินเว้ยคือของจริงว่ะ
เออ
เอ๊ะ
กระโดดขึ้นไม่ได้ไม่มีมานาไอ้สัส
ไอ้โหดอ่ะ
มาใหม่มาใหม่สายเข้า
อ๋อว่าแล้วทำไมคุณแซมว่าแล้วทำไมคุณแซมยืนนิ่ง
เออโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแซมยืนนิ่ง บอกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เอ้ยพงไม่เอาเอาใหม่เมื่อกี้ไม่นับหน้าเพื่อนใส่ข้าวเฮ้ย
เออแบบหนึ่งกูกำลังขึ้นไปเนี่ย
เออ เออแม่งไอกองเชียร์นี่ลุ้นจริงๆเลยเนี่ย
แบบหนึ่งคุณแซมกำลังไต่หน้าผาขึ้นไป
เป้าแตกสุดเนี่ย โง่ถ่าย
<laughs>
เดี๋ยวไอ้ท่าชูมือนี่คือเชียร์ใช่ไหมไอ้เก๋าอ่ะเอาไปทำแบบแบบฉากมีมไหมไอ้โหด วี เอส แล้วใส่ตรงกลางกับ วี เอส เดี๋ยวชอบไม่ใช่คิม
ว่าแล้วทำไมคุณแซมยืนนิ่งเว้ยจังหวะสุดท้าย เพราะว่า
อ๋อ
กูแบบจะตายอยู่แล้ว
โอ้สู้กันยังสู้กันเอามาแล้วโอ้โหหมัดเสือมาแล้วเตรียมตัวอืมเอาแล้วครับท่านผู้ชม
อืออืออือ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิมโดนแล้ว
อือ
โอ้โหหมัดอังกอร์
โอ้โฮ
โอ้โหลูกถีบมังกรโอ้โห
กูก็โดนเว้ยกูก็โดนอยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถีบมังกรแตกโอ้โหเป็นชุดสิบแปดฮิต
โอ้โฮ โอ้โฮ
สิบแปดฮิตอะไรเฮียเขาตีกูอยู่เนี่ยมึง
โอ้โห โอ้ยบล็อกบล็อกแล้วบล็อกแล้วเอาไปไงสวนไหมโอ้โหโอ้โห
โอ้โฮ
อื้อหือตีโอ้โหอาชูโอ้โหเฉินหลงก็มาโอ้โหสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรโอ้โห
เป็นคนภาคโคตรโหด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดนกัด
ดู
โอ้
ไอ้สัส
ดูมีออราด้วยนะ
ยโอ้โห
ออรา
โอ้ยคิมคิมกระเด็น
โดนตัดกาดโดนตัดกาดจับจบจบ
คิมกระเด็นคิมกระเด็น โอ้ยคิมแพ้ครับโอ้โหเจอแตกครับโอ้โหตายสิเฮ้ย
เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนตัดกาด ใช่
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่สูสีสูสีมันอยู่มันอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ คือโดนตัดกาดรู้เลยว่าแม่งชุดใหญ่แน่นอนจังหวะเมื่อกี้
เออเป็นไงเป็นไง
แต่จริงๆกูรวมมาสองสองกระบวนท่านะอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
คือประมาณว่ามันมันใส่เซตพร้อมกันได้
นกกระเรียงเออนกกระเรียงครับ
ตัดกาดกูแหละ
โอ้ยเอาแล้วตัดการแล้วบอกแล้วอย่าบล็อกให้เขาเห็น
ใช่ ใช่
เฮ้ยเอาเอาการกลับโอ้ยตีฟาดโอ้ยโอ้ตุ๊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 โอ้ยโอ้โหพุ่ง
ตีไปสิว่าไอ้เหี้ยตัวกูจะยืนนิ่งทำไมวะอ้าวกูไปกดผิดปุ่มไอ้สัส
พุ่ง เอา
What the fuck
เอาเอา
เอ
โอ้ยโอ้ยโอ้เอาเอา
อ
โอ้โฮ
เอาเอาเอาโอ้โหโอ้โหโหดโหดอือหือนี่อือหือเอาโดนสวนโดนสวนอืมนี่สวน
โอ้โฮ อ้าวๆสวน
นี่
สัตว์นะ
เอาละ
ไม่ใช่โรสเฮ้ย
เอออืมอืมเหนื่อยแล้วเป็นคนภาคเหนื่อยเลย
เอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอือหือคิมคิมบล็อกบล็อกเลือดรถเอาสวนสวนแบบนี้อุ้ยจบ
รู้สึกว่า เมื่อกี้ใครหน้าดูไม่ทันดูแต่ดูแต่ท่ามันอะดูแต่ท่ามันตอนเนี้ย
อืม เห็นตาย อืม
นอนนอน
อีนอนอะไร
ใครนะผมจะดูไม่ทันคุณแซมเมื่อกี้ผมดูแต่ท่ามันอะ
นี่ถ้ามีถ้ามีสไลด์ทั้งคู่มันจะสนุกกว่านี้นะ
พอ ใช่ไหมมันจะแบบหลบมันอะไอ้นี่มัน
เฮ้ยไม่ต้องสไลด์แล้วเข้าไปเชิญหน้ากันเลย
ตี ตีกันนิ่งๆ
<laughs>
แต่ว่าเหมือนก็ต่อเนื่องอยู่นะอันนี้ท่านี้มันทำอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย เอาไว้ส่งแท้เอาไว้ส่งแท้เซตวิชาไหนเอาไว้ส่งแท้ปัดป้องไง
ใช่
เอาไว้ใช้ตอนที่โดนเอาเอาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูคุณแซมคุณแซมยัดเสยอือหือ
เฮ้ย เอาคืน
คิมคิมเอาไงคิมโอ้คิมเอาคืนจ้องหน้ากันครับโอ้คิมตบคิมตบโอ้โหคิมตบคุณแซมลงไปนอน
มามาก้อนบอกเสือ ไอ้เหี้ยกูแซมจับกูก่อน
โอ้โห คุณแซมจับ โอ้โหเอาจ้องหน้ากันเอาตบตบเอาตบเอาโอ้โหหมัดกระเลียงหมัดกระเลียงโอ้โหโดนเป้า
โอ้
อุ้ย
แตกโดนเอา คิมคิมเอาไงแต่คิมรู้สึกคิมโดนแรงอือหือ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหมัดมังกรนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหบล็อกบล็อกครับ
นี่หมัดมังกรนะ
โห
บล็อกครับ
หมัดมังกร
อืม โอ้โหกระเลียงกระเลียงกาแตกกาแตก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเลยตายสัตว์
โอ้ยไม่ยอม ลูกศิษย์วงเวลีไม่ยอมเป้าแตกเป้าแตก
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหลูกศิษย์ของเก้าสมบัติเป็นไงแพ้ไหมโอ้โหลงไปนอนกับพื้นท่านผู้ชม
ไหนไหนแล้ว
มันเปลี่ยนสารแล้วแหละ
เฮ้ย
ไม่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 สู้ได้แต่ว่ากูกดกากกูกดกาก
บอกแล้วเขียนสารต้องกระบี่เว้ย
กูกดกากกูกดกาก
เอาเอาเส้นกระบี่มาเส้นกระบี่มาเส้นกระบี่เออเส้นกระบี่มา
เออเอาเส้นกระบี่มา กระบี่ number one เว้ย
ไอ้ตายสิ
ยิงเชียร์ต่อ
เป้าแตกยิ้มอ่อนๆแล้วเป้าแตกยิ้มอ่อนๆแล้วไอ้ตายดิ
เส้นกระบี่นี่เส้นกระบี่
วันนี้คิม พี่คิมก็จะกู้คืนเอกราชได้หรือไม่โอ้โหกระบี่
เฮ้ย
โอ้โห
เขียววังน้ำทิพย์ก็มาโอ้โห เป็นไงเป็นไง
ขอเก้าสมบัติกับวันไทย
โอ้โหโอ้โหบล็อกแล้วบล็อกก่อนบล็อกก่อนอือหือโอ้ยคิมเอาแล้วโอ้คิมเอาแล้วคิมเอาแล้วโอ้ย
เอาโอ้
ไหนมึงอ่ะ
โอ้ย คิมเอาไงโอ้ยลอยโอ้ยขึ้นกลางอากาศดิ่งกับพื้นโอ้โหโอ้ยเป้าแตกโดนโอ้ยเอาเอาเป้าแตกหาย
อ้าว
ไม่
เอา
แตก
เอาเป้าแตกหายเอาตกไปข้างล่างอีกแล้วแม่งยังกับเหมือนที่กูโดนเลย
แล้วเปลี่ยนที่ตี เปลี่ยนที่ประลองไหม
บอกแล้วบอกทะลุแน่
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย
ไม่ตัวนี้มันมีมันมี skill งัดบ่อยเว้ยไอไอไอสายนี้มันมี skill งัดบ่อยเว้ยตัวเนี้ย
เออใช่มันงัดบ่อยแล้วก็แบบแบบอันติก็วางด้านบนกลางอากาศเนี่ย